ดูสามยกของมวยหญิงคู่นี้ครับ ฝ่ายแดงหญิงแท้ศิษย์พิชิตศึก ฝ่ายน้ำเงินเพชรน้องหนึ่งสองพุทธชาติจากอำเภอภูพาน สามยกครับสามยก
คู่นี้ลงถ้วยที่ สี่พัน บาท มุมแดงนี่จากตำบลอินตื้อยางตลาดกาฬสินธุ์ที่เธอน้ำตามครับ ส่วนน้ำเงินนี่ พี่สาวจอมโหดจากเมืองสกลนคร ต่อกรกันสามยก สี่พัน บาทครับ หลังจากมวยคู่นี้ต่อยเสร็จ จะเป็นคู่ชิงแชมป์ ของ โอเคไหว้ครูเรียบร้อย ดูสัดส่วนรูปร่างบรรยากาศของมวยคู่นี้ ในนามของเพชรน้องหนึ่งสองผู้จัดการ สามยกสี่พันบาทของมวยคู่นี้ด่วนตรงนี้เลยยกที่หนึ่งครับ เริ่มเปิดตำราโหดแล้ว ประเภทแข้งหนักแข้งโหด อ่า ในหนักในแรงมาโอ้โห น้องหนึ่งวางแข้งไปเลย ดูหญิงแท้ เดินเข้าหาแล้วจะแท้แค่ไหน ปีทำต่อ โอ้โห เริ่มแล้วยกแรกเท่านั้นเอง หญิงแท้เดินเข้าหาออกอาวุธเจาะล่างทีนึงวางแข้งสวนคืนเพชรน้องหนึ่ง ดูจังหวะอย่าหลุดอย่าหลวมก็แล้วกัน ได้โอกาสก็ประกบในครับ โอ้ยวางแข้งสวนคืนอีกทีหนึ่ง หญิงแท้นี่โอ้โห เรือถอยหลังไม่มีเหลือ ก็นี่ เจาะล่างวางบนต่อยซ้ายต่อยขวาวางแข้ง เจาะล่างมา เพชรน้องหนึ่งว่ายังไงวางแข้งไปทีนึง เดินเข้ามา โอ้โห เจาะล่างมีสะดุ้งเหมือนกัน โอ้โห ดู เห็นแล้วเห็นแล้วมาครับโอ้ยไปทีนั้นสวนขึ้นมา หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ วันเดอร์ฟิลสอนเนียนไทย หลังจากนั้นก็ตามติดด้วยโตโน่ ศูนย์กีฬาบ้านบ้านกับเพชรสิทธิ์วิชิตศึกเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็คู่ชน แล้วก็ตามติดด้วยนินจาเกียรตินรสิงห์มวยไทย ลบถัง หญิงแท้สิทธิ์วิชิตศึก น้ำเงินเพชรน้องหนึ่ง สองพุทธชาติไอ้ กลับมาตีเหมือนกัน โอ้โห โอ้โห ดูจังหวะนี้มีหนักมีแรงทั้งคู่ ดูหญิงแท้ กลับมาตีมาได้นึงสวนขึ้นมาเหมือนกันครับ เพชรน้องหนึ่งตีมา โอ้โห ดูวางล่างมาทีนึงเจาะล่างมาทีนึง เพชรน้องหนึ่งตีมา โอ้โห ดูอาการมีสะดุ้งเหมือนกันครับมีสะดุ้งแล้วโอ้โห ดู หญิงแท้ครับหญิงแท้ใจได้ทีแล้ว จับแล้วตี เฮ้ย หมดยกที่สอง เอา สุดท้ายครับ เอา ให้ทำได้ทำเลย เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ โอ้ โอ้ยจับแล้วตีนะโอ้โห วงในนี่ แข็งแรงแข็งแกร่งครับ โอ้ยังเดินเข้าหาครับหญิงแท้ โอ้ย ดูจังหวะ อาวุธก็เบาเบาลงแล้ว ปลายยกสุดท้าย หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โห ไปสนุกถูกคู่ กรรมการท่านอาจารย์ธีรพันธ์ทั้งสามท่าน ตามภาพตามสายตาแล้วก็ชูไปที่ มุมแดงครับ หญิงแท้สิทธิพิเศษ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป